สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะ
ค่ะวันนี้
ใช่ วันนี้คลิปพิเศษค่ะ
ใช
ก่อนที่เราจะไปพูดถึงว่าเด็กๆต้องทำอะไรใน
่ อืม
Year 9 เรามีเรื่องที่สำคัญอีกหนึ่งเรื่องที่มาเล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้วน้องๆในช่วง
สำคัญไม่แพ้กันเลยเนาะอืม
Year 6 ถึง Year 8 หรือช่วงอายุ
เยีย 8 ค่ะ
10 ถึง 12 ขวบอะค่ะ
อืม
สิ่งที่ผู้ปกครองควรจะต้องเสริมให้น้องๆเพิ่มใน 2 เรื่องค่ะที่วันนี้เราไปทำ
ใช่ อืม
research มาแล้วก็ดูจากการที่โรงเรียน
เสิร์ชมาใช่ค่ะ
top โรงเรียนดีๆเขาเสริมให้เด็กๆมีอะไรบ้าง
ใช่ค่ะ
เรื่องแรกค่ะคือเรื่องของภาษา
อืมภาษา
ภาษาเนี่ยค่ะเด็กๆในช่วงอายุตั้งแต่เด็กเล็กไล่ขึ้นมาเลยจนถึงอายุประมาณ 12-13 ปีค่ะเด็กมีความสามารถในการเรียนรู้ภาษาได้ไม่จำกัด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ที่สามารถ
อืม
support หรือเสริมให้น้องๆได้เรียนภาษาเพิ่มเติมได้นอกจากภาษาไทย
อืมภาษาอังกฤษแล้วค่ะ
และภาษาอังกฤษนะคะเราจะอยากให้คุณพ่อคุณแม่เสริมให้ ซึ่งเรายกตัวอย่างโรงเรียนดีๆ โรงเรียน top ๆในประเทศอังกฤษค่ะ ถ้าน้องๆอยู่ตั้งแต่ Year 6 เป็นต้นไปโรงเรียนจะเริ่มให้เด็กเรียนทั้งหมด 4 ภาษา 1 ค่ะ
สี่ภาษา
คือวิชาภาษาอังกฤษที่ทุกคนต้องเรียนอยู่แล้ว 2 วิชาที่เป็นภาษาตรงข้าม หรือว่ามีวัฒนธรรมที่แตกต่างกันไปเลยเช่นแมนดารินอย่างเงี้ยค่ะก็จะได้เรียนรู้ภาษาที่มันแตกต่างกันออกไปเลยแล้วก็
อืม ใช่ค่ะ แมนดารินอย่างนี้เป็นต้นค่ะ เนาะวิธีการเขียนต่าง
วัฒนธรรมต่างๆของภาษาที่แตกต่างกันออกไป
ๆค่ะ
แล้วในกลุ่มต่อไปคือวิชาที่เป็นกลุ่มวิชาภาษาละตินซึ่งภาษาละตินมีความสำคัญยังไงครูเปอร์
อืม เป็นรากฐานของภาษาเนอะของในทั่วโลกเลยเนาะ
ใช่เป็นรากฐานของภาษาเกือบทั่วโลกและเป็นพื้นฐานของ คำศัพท์ที่เอามาใช้ในวิชา
ใช่ต่างๆเป็นรากศัพท์เป็น root นะ
ใช่เป็นรากศัพท์ที่เอามาใช้ในวิชา science หรือวิทยาศาสตร์จะมาจากภาษาละตินเยอะมากๆเลยเพราะฉะนั้นการเสริมให้เด็กเรียนรู้ภาษาละตินตั้งแต่เด็กเนี่ยจะช่วยต่อยอดในการเรียนวิชากลุ่มวิทยาศาสตร์ให้กับเด็กๆแล้วก็
อ่าวิทยาศาสตร์ค่ะ ใช่ค่ะ อืม มากๆใช่ค่ะ
ในกลุ่มวิชาภาษาวิชาสุดท้ายเราจะเรียกว่าวิชา Modern Foreign Language หรือว่าจะเป็นกลุ่มวิชา French เยอรมันหรือ Spanish อย่างเงี้ยค่ะ
อ่าเยอรมัน
เป็นภาษาที่มีความใกล้เคียงกับภาษาอังกฤษแต่มีระบบการเรียนที่แตกต่างกันอย่างที่บอกคือโรงเรียน
อังกฤษใช่ค่ะ แตกต่างกันเนาะ
top ๆดีๆใน ประเทศอังกฤษเขาจะเน้นทั้ง 4 ภาษาอย่างน้อย 4 ภาษาเนี่ยค่ะ ให้เด็กๆได้เรียนทั้งฟังพูดอ่านเขียนซึ่งเสริม skill ของเด็กไม่ต้องกลัวว่ามันจะหนักเกินไป
เขียนใช่ค่ะ
ถ้าโรงเรียนที่ดีมากพอ support ได้ดีมากพอค่ะน้องๆจะมีพื้นฐานภาษาอังกฤษที่ดีมากๆ
อืม
อันนี้คือ
ใช่ใช่นี่คือหนึ่งข้อ
1 ข้อคือการเสริมภาษาให้กับเด็กๆในช่วง Year 6 ถึง Year 8 ส่วนอีกเรื่องหนึ่งค่ะครูเปอร์
Year 6 Year 8 ค่ะ อีกเรื่องหนึ่งเลยที่มีความสำคัญที่จะเป็นพื้นฐานที่ดีให้กับเด็กที่จะขึ้น Year 9 10 11ถึง12 จนถึง Sixth Form เลยนะคะ ก็คือในเรื่องของ quiet time quiet time คือช่วงเวลาที่เงียบๆเนาะถ้าจะแปลเงียบๆคนเดียว
อยู่เงียบๆคนเดียวอ่าฮะ
คือประโยชน์ของ quiet time นะคะ มันมีประโยชน์มากเลยคือว่าเด็กๆเนี่ยจะได้มีโอกาสในการทบทวนตัวเอง
อือหือ
ว่า ความรู้สึกณตอนนี้ของเรามันคืออะไร
อืม
ในเรื่องของอารมณ์ส่วนหนึ่งนะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งคือเป็นเรื่องของการ study yourself ว่าเรามีความชอบอะไรถนัดอะไร
อือฮึ
เหมือนเราได้อยู่กับตัวเอง ได้ recenter recharge ความรู้สึกของเราต่างๆความเหนื่อยล้าต่างๆ
อือฮึอือฮึ
จากการเรียนทั้งหมด ซึ่งตรงนี้ค่ะ มันเป็นประโยชน์ เพราะว่าเด็กจะสามารถเข้าใจตัวเองได้
อือฮึ
หลีกหนีจากความวุ่นวายต่างๆ ซึ่งตรงนี้ส่วนใหญ่โรง top อะค่ะจะจัดให้อาจจะเป็น1ชั่วโมงต่อสัปดาห์อย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นช่วงวันเสาร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะมันก็จะดีมากๆอย่างที่บอกว่ามันเป็นตัวที่สำคัญว่ามันเป็นพื้นฐานของการมี skill ต่างๆ อย่างเช่น คุณสามารถอยู่กับตัวเองได้ไหม หรือว่าคุณสามารถตัดสินใจ decision making ด้วยตนเองได้ไหม ทำทุกอย่างโดย based on ตัวเองได้หรือเปล่า ซึ่งตรงนี้ค่ะ ถ้าเด็กยังไม่ได้ฝึกมาตั้งแต่ช่วง year 6 ถึง year 8 มาเนี่ย แล้วไปเริ่มทีเดียวตอน year 9 เลยมันอาจจะช้าเกินไป เพราะเขาอาจจะไม่เคยมีการฝึกฝนตรงนี้มาก่อนค่ะ อันนี้ก็เป็น 2 เรื่อง
เป็น 2 ประเด็นหลักๆที่เราอยากจะเพิ่มให้ก็คือการเรียนรู้ภาษาและการที่เด็กได้มีเวลาอยู่กับตัวเองบ้าง
ค่ะ เวลา ตัวเองใช่
ในช่วงเวลาสั้นๆอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ
สำหรับคลิปต่อไปเดี๋ยวเราจะมาเข้าเรื่องต่อว่าสำหรับในช่วง Year 9 นะคะเด็กๆควรจะทำอะไรกันต่อแล้วก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ
9 ทำอะไรกันบ้าง ค่ะ สวัสดีค่ะ